เลือกสกินแคร์ที่มีความอ่อนโยนนิดนึงในการทาใต้ตานะคะนี้นะคะ สิบห้า กรัม ราคาอยู่ที่ สองร้อย กว่าบาทนะคะสกินแคร์ใต้ตามีส่วนผสมของพวกงานคาเฟอีนนะคะ หรือว่าพวกงาน soybean ที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสเดี๋ยวเราก็จะดู plump ขึ้นดูฟูขึ้นนะคะตื่นดูสดใสรอบดวงตานะคะ จะดูสว่างขึ้นไม่ดูอิดโรยอะทุกคนดมแล้วคิดถึงสกินแคร์ใต้ตาของแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะคะ อันนั้นคือราคาหลักพันแต่ว่าตัวนี้ก็คือ สองร้อย กว่าบาท สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวครีมทารอบดวงตาสูตรอ่อนโยนในราคาหลักร้อย แล้วก็พอพูดถึงหลักร้อยนะหนีไม่พ้นเลยนะคะ จากแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่แกมรักมาก เท่าที่แกมใช้แบบสกินแคร์ของเขามา ใช้ถูกกับผิวแกมมากๆนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Plantnery นะคะ ถ้าใครอยากดูรีวิวสกินแคร์อื่นๆจากแบรนด์เขานะคะ เดี๋ยวแกมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวครีมทารอบดวงตาราคาหลักร้อยกันทุกคน นั่นก็คือคุณน้องคนนี้เลยค่ะ Plantnery Cica Centella Ceramide Eye Cream เป็นครีมทารอบดวงตาที่มาพร้อมกับคำเคลมที่ว่าแก้รอยคล้ำรอบดวงตาได้ ลดถุงใต้ตาบวมหย่อนคล้อยด้วยใบบัวบก หลักๆเลยก็คือช่วยไม่ให้ใต้ตาบวม แล้วก็ช่วยไม่ให้ใต้ตาเราดูคล้ำนะคะใต้ตาคล้ำเนี่ยคือมันเกิดจากหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพันธุกรรมด้วยนะคะ การใช้ชีวิตของเราด้วยแบบนอนดึกขนาดไหนนอนหลับพักผ่อนเพียงพอไหมหรือแม้แต่การโดนแสงแดดเนี่ยทุกคนก็ทำให้ใต้ตาเราเนี่ยมีความคล้ำขึ้นได้นะคะใต้ตาแกมเนี่ยจะมีอาการคล้ำบวมนะคะ แล้วก็แห้งในช่วงเวลาที่แบบว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอสำหรับตัวแกมเองแกมมีความรู้สึกว่าการพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยช่วยเรื่องใต้ตาได้ดีมากๆ แต่บางทีอ่ะเราสู้ชีวิตทุกคนแต่ชีวิตอ่ะมันสู้กลับนะคะ ก็คือต้องมีการทำงานดึกๆบ้าง หรือบางทีแกมแบบได้นอนไม่กี่ชั่วโมงบ้างเพราะว่าแกมทำหลายงานมากๆก็สามารถใช้สกินแคร์ที่เพื่อนๆมีนะคะ ลงใต้ตาได้เลย แต่ว่าสำหรับตัวแกมเองอ่ะเป็นคนที่ชอบให้สกินแคร์ใต้ตา มีส่วนผสมของพวกงานคาเฟอีนนะคะ หรือว่าพวกงาน soybean ที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถใช้สกินแคร์ในกลุ่มของแบบว่างานวิตซีที่ช่วยให้ผิวสว่างกระจ่างใสเนี่ยโปะเข้าไปใต้ตาได้เลยนะคะ ต้องเลือกสกินแคร์ที่มีความอ่อนโยนนิดนึงในการทาใต้ตานะคะ ซึ่งสำหรับแกมนะคะ คุณน้องคนนี้เนี่ยคือมีความตอบโจทย์เลย อ่อนโยนมาในราคาหลักร้อยเอื้อมถึงง่ายนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ มาดูหน้าตาน้องเขากันก่อน นี้นะคะ สิบห้า กรัม ราคาอยู่ที่ สองร้อย กว่าบาทนะคะ อย่างแรกเลยนะ ครีมใต้ตานะคะ แกไม่ชอบแบบกระปุกเล็กๆ เพราะแกมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแกต้องใช้นิ้วอะควักน้องเขาออกมา หรือบางทีต้องใช้ไม้พายอะควักเขาออกมานะคะ ที่เขามาในรูปแบบหลอดแบบนี้นะคะ สิ่งที่แกมทำก็คือก็แค่บีบน้องเขาออกมาทุกคน บีบน้องเขาออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ป้ายลงบนผิวหรือว่าหลังมือได้เลย ใช้ง่ายแค่บีบไม่ต้องกลัวแบคทีเรียไปสะสมในกระปุก เนื้อเขามีความเข้มข้นแต่เกลี่ยได้ง่ายเลย ไม่ไม่รู้สึกว่าหนาไปหรือว่าบางไปกำลังพอดี ตัวนี้นะคะ ไม่มี แอลกอฮอล์ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี จะให้ความแบบเป็นงานกลิ่นคาเฟอีนเบาๆ มีความอโรมาอยู่ดมแล้วคิดถึงสกินแคร์ใต้ตาของแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะคะ อันนั้นคือราคาหลักพัน แต่ว่าตัวนี้ก็คือ สองร้อย กว่าบาท ทาหลังมือออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าด้านที่ลงตัว eye cream นะคะ ผิวจะดูมีความชุ่มชื้นมากกว่า ผิวมีความฟู มีความ plump มากกว่านะคะ ลงตัวนี้ไปแล้วแล้วก็ลงเมคอัพต่อนะคะ ผิวใต้ตาเราเนี่ยจะดูตื่นแล้วก็ดูสดใสมากยิ่งขึ้นเหมือนวันนี้นะคะ ที่แกมใช้น้องเขาอยู่ ต่อไปนะคะ แกมจะให้เพื่อนๆดูว่าเวลาแกมลงสกินแคร์นะคะ น้องเขาจะอยู่ขั้นตอนไหนในการลง skincare routine ตอนเช้าของแกม ให้เพื่อนๆดูรูปก่อนหลังด้วยนะคะ คือหลังจากที่ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย วันรุ่งขึ้นน่ะ ผิวใต้ตาเราอ่ะจะดูมีน้ำมากยิ่งขึ้น แล้วก็เวลาลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วเนี่ย ผิวใต้ตาจะดูดีมาก เหมือนวันนี้นะคะ ที่แกมแบบแต่งให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแล้วก็ไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ กลับมาเจอกับน้องแกมหน้าสดนะคะ เราจะมาพูดถึงวิธีการใช้งานครีมใต้ตาของ Plantnery ตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แกมจะลงวิตซีก่อนเป็นขั้นตอนแรกเนาะ แกมก็จะลงวิตซีเป็นประจำนะคะ ตอนเช้า เพื่อนๆสามารถใช้วิตซีอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แกมก็จะตามด้วยครีมใต้ตาของ Plantnery นะคะ ซึ่งครีมใต้ตาตัวนี้ของเขานะคะ มีส่วนผสมของ Cica Centella นะคะ มีส่วนผสมของ Ceramide Complex ห้า ชนิด นอกจากนี้มีส่วนผสมที่แกมชอบมากๆ ก็คือคาเฟอีนแล้วก็ soybean นะคะ ถามว่าส่วนผสมพวกนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง คือเวลาทาไปใต้ตาเราแล้วเนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ ใต้ตาเราเนี่ยจะได้ความชุ่มชื้นด้วย เขาจะไปกระตุ้นคอลลาเจนให้ใต้ตาเรา ความว่าพวกความแห้งใต้ดวงตานะคะ ที่แบบทาคอนซีลเลอร์แล้วดูเป็นคราบๆอะไรอย่างเงี้ยผิวเราก็จะดู plump ขึ้นดูฟูขึ้นนะคะ ก็ริ้วรอยใต้ตาเราที่เป็นเส้นๆอะไรเงี้ยเขาก็จะดูตื้นขึ้นด้วย ยังไม่พอนะคะ ตัวส่วนผสมของ soybean ตัวนี้เนี่ยทำให้เวลาเราทาใต้ตาไปแล้วอะใต้ตาเราจะดูตื่นดูสดใส รอบดวงตานะคะ จะดูสว่างขึ้นไม่ดูอิดโรยอะทุกคนดูว่าแบบเออ ใต้ตายังแบบดูนอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะ คือเขาช่วยมากๆในการที่ทำให้ใต้ตาแกมนะคะ ดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็ warm น้องเขาลงบนนิ้วมือนิดนึงนะคะ แล้วแกมก็จะใช้คุณน้องคนนี้เนี่ยลงใต้ตาไปอย่างนี้เลย ลดการระคายเคืองด้วย แล้วก็ลดการผลิตน้ำมันที่มากเกินไปบนผิวเรานะคะนะคะ แกมก็จะลง ตรงแบบตรงนี้ด้วย เพราะว่าตรงนี้แกมนะคะ ถ้าแกมแบบนอนไม่พอน้องเขาจะมีอาการคล้ำเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งสำหรับแกมเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าด้านนี้นะคะ ผิวจะดูมีน้ำเวลาแกมลงใต้ตาเนี่ยไม่ได้รู้สึกแสบใดๆทั้งสิ้นเนาะ แล้วก็วันไหนที่แกมใต้ตาแห้งมากๆนะคะ เขาก็คือไม่มีอาการแบบแสบเหมือนกันนะคะ เราจะมาลงครีมกันแดดกันนะคะ ตัว Plantnery Eye Cream ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยปกป้องผิวใต้ตาเราจากมลภาวะที่จะมาทำร้ายผิวบริเวณนี้ด้วยนะคะทำให้แกมชอบใช้น้องเขาควบคู่กับครีมกันแดด เพื่อนๆนะคะ สามารถใช้ครีมกันแดดยี่ห้ออะไรก็ได้ แกมจะใช้เป็นครีมกันแดดเกาหลีแบบนี้นะคะ บีบครีมกันแดดมาแล้ว วันนี้แกมจะใช้ครีมกันแดดแบบไฮบริดนะคะ ลงตรงผิวหน้าแล้วนะคะ แกมก็จะลงบริเวณแบบ รอบดวงตาด้วย ค่อยๆลง ค่อยๆเกลี่ย เวลาแกมลงครีมกันแดดแล้วนะคะ แกมก็จะมีลงพวกเมคอัพต่างๆของแกมใช่ปะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จะไม่ได้แต่งหน้าเป็นขั้นตอนต่อไปอะเพื่อนๆสามารถใช้ครีมกันแดดที่เป็นสูตร waterproof นะคะ ลงช่วงใต้ตาได้ เขาก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ครีมกันแดดเนี่ยตกล่องหรือว่าไหลลงมานะคะ ก็จะมีความแบบว่าทนน้ำทนเหงื่อมากกว่า มีความเกาะผิวมากกว่าแกมชอบลงคอนซีลเลอร์มากๆ หรือพวกรองพื้นหลังจากทาครีมกันแดดแล้วทุกคน เขาจะทำให้ครีมกันแดดอะเกาะผิวเราได้ดีขึ้น คอนซีลเลอร์อะไรแบบนี้เขาสามารถช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแกมจะไปแต่งหน้าให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ แต่งหน้ากลับมาเสร็จแล้วนะคะ นี่คือเมคอัพของวันนี้ แล้วแกมลงคอนซีลเลอร์ไป ลงเอ่อเมคอัพนะคะ ลงแป้งพับต่างๆนะคะ ใต้ตาดูไม่แห้ง ใต้ตายังดูมีความชุ่มชื้นอยู่ ทีนี้เรามาสรุปสุดท้ายนะคะ หลังจากที่ได้ใช้ Plantnery นะคะ Cica Eye Cream มาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย เนื้อเขาดีมาก เป็นเนื้อที่ให้ความชุ่มชื้นกับใต้ตาได้ดีมากๆวันไหนที่ใต้ตาแกมล้าๆนะคะ มีความอิดโรย มีความบวม มีความดำ มีความแห้ง คุณน้องคนนี้เนี่ยก็คือไปช่วยปลุกใต้ตาแกม แล้วก็ทำให้ใต้ตาแกมเนี่ยดูดีขึ้นแกมชอบมากๆเลยนะ ก็คือส่วนผสมตัวคาเฟอีนแล้วก็ soybean ที่ช่วยทำให้ใต้ตาเรามีความสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น คือช่วยบำรุงแล้วก็ช่วยทำให้ใต้ตาแกมดูดีขึ้นแบบอ่อนโยน แล้วก็ไม่แสบ ถือว่าตัวนี้นะคะเลิศเลยในราคา สองร้อย กว่าบาทนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสนใจนะคะ ตัว eye cream ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไอแกมทิ้งลิงก์ทิ้งพิกัดต่างๆ ไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะไอถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้ข้างล่าง ปกตินะคะแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะส่วนวันนี้แกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ก็ไปแล้วบาย